เอาละครับก็กราบสวัสดีนะครับเพื่อนๆก็กลับมาพบกับ Valor Legends อีกเช่นเคยเนาะก็ตามที่สัญญากันไว้นะครับผมจะมารีวิวกิจกรรมวันวาเลนไทน์ครับ House of Romance นะ แต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยขออภัยนิดนึงนะครับก็คือผมบอกวันที่ผิดนิดนึงนะผมคำนวณวันที่ผิดนะผมเข้าใจผิดเนาะก็คือจริงๆแล้วกิจกรรมเนี่ย มันมา คืน เที่ยงคืนวันที่11นะก็คือเที่ยงคืนปุ๊บแล้วมันก็จะเปลี่ยนวันที่11เนาะแล้วเราก็ต้องบวกอีก7ชั่วโมงนะก็คือเป็น11กุมภาพันธ์7โมงเช้านั่นเองนะครับก็อันนี้ผมไปบวกเลขผิดนะผมเลยเข้าใจว่าเป็นวันที่12นะครับก็ต้องขออภัยนิดนึงเนาะ โอเคนะครับกิจกรรม House of Romance เนี่ยหรือว่ากิจกรรมวันวาเลนไทน์เนี่ย มันจะมีหลาย part ด้วยกันนะครับโดย part แรกเนี่ยจะเป็นกิจกรรม login นะครับซึ่งการ login เนี่ยเราก็จะได้ของรางวัลตามที่เพื่อนๆเห็นเนาะจะมีทั้งกุหลาบมีทั้งของอุปกรณ์อัพ ทีมต่างๆนะครับ อัปเกรดต่างๆเนาะก็ว่าไปแล้วก็สุดท้ายเนี่ยจะเป็นกรอบรูปอวตารที่เป็น รูปกุหลาบนะครับ แล้วเมื่อเพื่อนๆ login ครบ10วันเนี่ยมันจะได้กล่องของรางวัลนะครับหรือว่าตัวเลือกตัวละครนะครับซึ่งก็จะมีตัวละคร3ตัวด้วยกันนะครับก็คือจะเป็นไดอาน่าโชตะแล้วก็ดอริสนะครับ ซึ่งผมแนะนำเลยก็คือเลือกไดอาน่านะแบบไม่ต้องคิดเยอะนะฮะแต่ถ้าเพื่อนๆแบบทีมล้นแล้วนะครับไดอาน่าแบบ พร้อมใช้งานแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆจะเลือกโชตะหรือว่าดอริสก็ได้นะครับอันนี้ แล้วแต่เลยนะครับไม่ได้บังคับ กฎเกณฑ์เป็นกฎเกณฑ์ในการเลือกอะไรนะครับเอาที่ชอบนะครับ โอเคต่อมานะครับก็คือจะเป็น Lonely Note นะLovely Note นะครับ Lovely Note เนี่ยจะเป็นกิจกรรมที่เราจะต้องมาเปิดหา การ์ดตัวละครให้ครบ7ตัวนะครับตามภาพที่เห็นเนาะซึ่งของผมเนี่ยยังไม่ครบนะครับ โดยนะครับการจะเปิดหาได้เนี่ยเราจะเปิดตรงกล่องหัวใจซ้ายมือครับที่มีเวลาเขาดาวเนาะซึ่งไอ้กล่องหัวใจซ้ายมือเนี่ยเราจะได้มาจาก2ทางด้วยกันนะครับก็คือ Idle Chest ที่เรารอระยะเวลาในการกดนะครับตรงหน้าแรกเลยนะครับ กับ2นะครับจะเป็น Daily Quest นะครับก็คือเราทำ ภารกิจประจำวันเนี่ยเราก็จะได้กล่อง พวกเนี้ยมากดนะครับ แล้วเมื่อกดเนี่ยมันก็จะแรนดอมตัวละครออกมานะครับ ซึ่ง ตัวละครที่เราได้มาเนี่ยก็คือเอามาใส่ในตรง หน้าต่าง ที่เพื่อนๆเห็นนะครับ7ตัว แต่มันก็จะมีกรณีที่ เรา สามารถแลกเปลี่ยนกับเพื่อนได้นะครับแลกเปลี่ยนกับคนในกิลด์ได้นะกรณีที่เราแบบ อยากได้ตัวละครที่เรายังไม่มีนะครับเช่นอย่างของผมเนี่ยผมยังไม่มีเทอร์เลนเนาะผมก็กด Guild Request แล้วก็เลือก Request แล้วก็เลือกตัวละครที่เรายังไม่มีได้นะครับ หรือถ้าเราเห็นว่ามีคนในกิลด์เราขอตัวที่เรามีอยู่นะครับเราก็ donate ให้เพื่อนในกิลด์ได้นะครับ ซึ่งมันจะได้5กุหลาบกลับมานะครับในกรณีที่เรา donate ให้เพื่อนเนาะ แล้วเมื่อ เรา donate ให้เพื่อนแล้วเนี่ย เราก็คือไม่สามารถ donate ต่อให้คนอื่นได้อีกแล้วนะครับ ก็คือ donate ได้แค่ครั้งเดียวเนาะ แล้วก็รายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยก็คือสามารถอ่านได้ตรง information ตรงนี้นะ event tip นะ ก็คือมันจะอธิบายทั้งหมดนะครับว่า มีรูปแบบยังไงบ้างนะครับ แล้วก็สิ่งสำคัญเลยก็คือไอ้ตรงอันนี้นะครับ ก็คือ available 2 เนี่ย ทุกการล็อกอิน 1 ครั้งเนี่ยมันจะเพิ่มมา 1 นะครับ ตามความเข้าใจผมเนาะในการอ่านตรงนี้นะ ข้อ 5 นะครับ ก็คือ during the event เนี่ย log in each day to get one redeem chance ก็คือไอตัวนี้แหละ มันจะเพิ่มมา 1 ครั้งนะครับ ในการแลกเปลี่ยนอะไรนะครับ ก็คือแลกกุหลาบกับแลก EXP เนาะ ซึ่งมันสามารถสะสมได้สูงสุดเนี่ย3นะครับ 3 ครั้งเท่านั้นนะ ก็คือมันก็ค่อนข้างบีบไกลๆว่าเราต้องกดแลกใช้คำนี้ดีกว่าเนาะ แล้วก็เมื่อเราแลกเนี่ย เราจะได้ EXP 75 แล้วก็กุหลาบอีก 60 นะครับ กุหลาบไปทำอะไรนะครับ ก็คือต่อมาก็คือจะเป็น Sweet Shop เนาะ กุหลาบก็คือเอามาแลกของรางวัลตามที่เพื่อนๆเห็นนะ หน้าต่างนี้เลย แล้วการแลกของรางวัลเนี่ย มันจะปลดล็อกด้วยนะครับ ปลดล็อกยังไงนะครับ ก็คือมันจะมีเหรียญชมพูตรงกลางเนี่ย300ถ้าเพื่อนๆเห็นนะ ดูจาก Seed of Light เนี่ย เมื่อเรา สะสมไอเหรียญกุหลาบสีชมพูนี้นะครับ ครบ 1,000 เนี่ยมันจะปลดล็อกหน้านี้นะ เป็น shop tab ที่ 2 นะครับ ซึ่งมันก็จะมีตัวละครมากมายให้เลือกเนาะ แล้วก็แต่ดูจากตัวละครแล้วก็ไม่ค่อยน่าเลือกเท่าไหร่เนาะ ก็มีถ้าเป็นเผ่าปกติก็มีลูเซียเนาะ ส่วนแสงมืดก็คงเป็นเยซาโคนะครับ ก็เป็น God of Silence นะ เทพเจ้าของแห่งการใบ้นะครับ แล้วก็แถบสุดท้ายเนี่ยก็คือ10,000แต้มนะครับ ก็คือน่าจะเหมาะกับสำหรับสายเติมในกรณีที่เราต้องการหาตัวแสงมืดนะ แต่ผมยังไม่ได้คำนวณราคานะ ว่ามันประมาณเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ ช่องทางในการหากุหลาบก็คือจะมาจากการกดแลกตรงนี้ แล้วก็ล็อกอินประจำวันเนาะ มีแค่นี้นะครับ นอกจากนี้ก็จะต้องเป็นการเติมนะครับ เติมเงินเข้าไป ก็จะอยู่ในตรง time limit offer นะครับ ซึ่งแต่ละแพ็คเนี่ยก็ตามกำลังเลยครับ เพื่อนๆไหวก็ไป นะครับ ถ้าเอาคำนวณง่ายๆเนาะ ก็ ตัวแสงมืดเมื่อกี้มัน 1,800 เนาะ 1,800 กุหลาบนะครับ แต่เราต้องปลดล็อก 1,000 ก่อน ก็คือ 2,800 ถ้าเราไม่เติมเลย แล้วเราแลกอันนี้ได้ทุกวันนะครับ 60 กุหลาบ ทุกวันวันละ1ล็อกอิน อีเวนต์นี้มี 14 วัน ตอนนี้บวกมา2นะครับ ก็เหลืออีก 14 ก็ คิดแบบง่ายๆก็เหลือสัก13ก็เอาเป็นว่าเราสามารถแลกอันนี้ได้15ครั้งนะครับ65ก็ 3,000 เอ๊ะผมคูณเลขถูกไหม15 15คูณ60ก็ 3,000 ไม่สิ 3,000 ถูกแล้ว เอ้ยไม่ใช่900พูดผิด ตกเลขแล้วเนี่ยผม900นะครับได้แค่900เองนะสายฟรี อ้อไม่สิ900แล้วก็บวกอันนี้อีก150ก็ 1,100 โอเคก็คือถ้าเราแลกเปลี่ยนนี้อันนี้ได้ครบเกลี้ยงเลยนะก็คือเราจะได้900โดยประมาณนะครับอันนี้โดยประมาณเนาะผม คิดมาประมาณนี้ก็คือตอนนี้มี2แล้วเราเหลืออีก13วัน ล็อกอินวันละ1ครั้งก็จะเป็น15เนาะคิดแบบเร็วๆนะครับแล้วก็15คูณ60เนี่ยก็ได้900นะครับ900บวกอีก150ก็จะเป็น 1,000 กับ50ก็คือเราจะปลดล็อกอันนี้ได้นะครับ แล้วเราก็ไปเติมเงินนะ 1,800 กุหลาบนะครับมูลค่าเท่าไหร่ 1,800 3,000 นะครับ โอ้แพงจังนะ 3,000 ได้1ตัว โอ้โหแพงมากเลยนะ ก็ถ้า เพื่อนๆลองไปคิดคร่าวๆดูนะอันนี้ผมไม่มั่นใจนะอันนี้ผมคิดแบบเร็วๆเนาะคิดแบบสดๆเลยนะครับก็อาจจะมีผิดพลาดไปได้นะครับ ก็ถ้าตัวละ 3,000 ก็หนักอยู่นะแพงพอสมควรเลย เสร็จปุ๊บมันก็จะมีตัว Romantic Journey นะครับ ตัว Romantic Journey เนี่ยอ๋อหรือเป็นตัวนี้จะช่วยทำให้เก็บกุหลาบได้เร็วขึ้นนะครับถูกขึ้น มันก็จะมีตัว Premium Pass ก็คือ300 บาทนะครับ ก็จะปลดล็อกซึ่งไอ้ EXP ที่ได้จากการแลก Lovely Note เนี่ยคือ75ใช่ไหมครับมันก็จะปลดล็อกเลเวลไอ้ pass ตรงนี้ ไม่แน่ใจว่ามันจะปลดครบหรือเปล่านะ ใช่ครับก็คือ EXP เนี่ย75แล้วก็ปลดที่ตรงนี้เนาะ ปลดไปเรื่อยๆนะครับถ้าปลดจนสุด30เนี่ยก็จะได้ของรางวัลพอสมควรเนาะแต่กุหลาบที่ได้เนี่ยไหนลองนับสิ20 20 4แล้วนะครับ80เนาะ100 200นะครับ 220นะ แล้วก็ 420 กุหลาบก็ไม่ได้เยอะนะฮะ กุหลาบไม่ได้เยอะเลย ก็ จะคุ้มไหมนะ ไม่แน่ใจนะ เพื่อนๆลองไปคำนวณกันดูอีกทีหนึ่งนะอันนี้ผมไม่มั่นใจนะครับ เพราะว่าอันนี้คิดแบบเร็วๆเลย แล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยจะเป็นแพ็คเติมเพื่อเอากุหลาบนะครับ เอหรือแพ็คนี้จะคุ้มกว่านะ เพราะว่าอันนี้ 1,000 ได้ 1,500 ได้ 1,000 แล้วก็ได้ตั๋วเศษอีก ตั๋วเลือกอาหารนะครับ อีก 5 ตัว ไหนลองดูอีกที อันนี้ 1,500 ได้ 1,000 ใช่ไหมครับ ถ้าอันนี้ปกติ 1,500 ได้ 1,200 กับอีก 10,000 เพชรแดง อ๋อ อันนี้มันได้ไอ้นี่เนาะฮีโร่ อันนี้อาจจะดีกว่าหรือเปล่า อ๋อ เราก็ได้อวตารที่เป็น time limit เอาเป็นว่าผมว่าเติมหนักแน่นอนนะครับ ถ้าจะเอาแสงมืดสรุปแบบง่ายๆก็คือ ถ้าสายฟรีผมว่า อาจจะได้แค่ไอ seed เนี่ย3เม็ดแค่นั้นนะครับ กิจกรรมนี้แล้วก็ ไดอาน่าฟรี1ตัวนะครับ ประมาณนี้ ก็คร่าวๆกิจกรรมภาพรวมก็มีประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยนะครับ ก็มาถกเถียงกันได้เนาะหรือว่าถ้าเพื่อนๆคำนวณเสร็จเรียบร้อยแล้วว่ามันน่าจะประมาณเท่านี้ก็มา discuss กันเนาะอันนี้คือผมคิดเร็วๆเนาะผมไม่ได้คิดมาก่อน ก็ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง zixziz นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยเนาะก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับ สวัสดีครับ